สวัสดีครับผมประสิทธิ์เซลฟอร์ดสุดคุ้มนะครับพบกันอีกแล้ววันนี้ผมอยู่กับรุ่นกระบะ XL Plus Sport สีดำคันนี้นะครับคันนี้ราคาตัวรถจะอยู่ที่ 692,000 บาทตอนนี้ผมจัดโปรโมชั่นแต่งเต็มๆแบบนี้เลยนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันครับว่าชุดแต่งที่วันนี้ผมนำเสนอเนี่ยมีอะไรบ้างเชิญครับ เรามาเริ่มกันที่ด้านหน้านะครับก็จะเป็นชุดแต่ง F150 นะครับ ตัวอักษร Ford นะครับเราเปลี่ยนสีได้ คันนี้เราเลือกเป็นสีดำขอบแดงนะครับพร้อมไฟ LED เต็มช่อง 3 ช่องเลยนะครับ มีการติดตั้งไฟตัดหมอกหน้าให้กับคุณลูกค้านะครับเดิม XL Plus Sport จะยังไม่มีไฟตัดหมอกหน้าคันนี้เพิ่มเติมไฟตัดหมอกหน้าให้เลยนะครับ มาด้านบนนะครับก็จะมีตัวอักษรอะคริลิกตัวเล็ก Ranger สีแดงนะครับ แล้วก็สกู๊ปฝากระโปรงหน้าใหญ่ สี two-tone เช่นเดียวกันนะครับโลโก้รูปม้า ตัวม้านี้เราเปลี่ยนสีได้นะครับเราเลือกสีตามความต้องการของคุณลูกค้าได้เลย นะครับ มีการเปลี่ยนเป็นไฟหน้า Mustang นะครับ สวยงาม ชุดแต่ง F150 ก็มาพร้อมซุ้มล้อเหมือนเดิมนะครับ เราอาจจะเลือกเป็นแบบมีหมุดหรือไม่มีหมุดก็ได้นะครับ มีเปลี่ยนยางให้เดิมจะเป็นแม็ก 16 นิ้วนะครับ คันนี้เปลี่ยนเป็นแม็ก 18 เลยพร้อมยางมอนสเตอร์ ก็ค่อนข้างเต็มซุ้มล้อเลยนะครับ ด้านข้างมีการติดตั้งสติกเกอร์ตกแต่งด้านข้างให้กับคุณลูกค้ามีลายหลายแบบให้เลือกเลยนะครับ หรือคุณลูกค้ามีแบบที่ต้องการก็ส่งมาให้ผมตัดสติกเกอร์ตามแบบได้เลยนะครับมีการติดตั้งตัวเบ้ามือเปิดกันรอยนะครับกันสาดประตู ราวหลังคา เต็มคันจริงๆครับคันนี้ มาส่วนด้านท้ายนะครับก็จะเป็นชุดแต่ง roll bar เหล็ก Outlander ตัวนี้เป็นทรงท็อปเลยนะครับเป็นแบบรุ่นมีไฟท้ายเบรกนะครับ รุ่นมีไฟเบรกด้านท้าย ด้านท้ายนะครับ มีการติดตั้งครอบไฟท้ายนะครับ พร้อมเบ้ามือเปิดด้านท้าย กันรอย มีติดตั้งสติกเกอร์ตกแต่งด้านท้ายให้นะครับ กันชนท้ายเดิมจะเป็นกันชนท้ายทรงห้างนะครับคันนี้ก็เปลี่ยนเป็นแบบ Outlander นะครับตัวท็อปเหมือนกันนะครับพร้อมลูกตุ้มลากจูง สวยงาม มาพร้อมห่วงแดงด้วยนะครับ เผื่อลากจูงเผื่อลากของ สวยงามจริงๆ เราไปดูกันด้านในนะครับครับด้านในคันนี้นะครับมีการเปลี่ยนเป็นเบาะหนังเดินตะเข็บด้ายแดงให้กับคุณลูกค้าเลยนะครับ ใช้งานก็จะได้ง่ายขึ้นไม่ต้องกังวลเรื่องฝุ่นเรื่องน้ำนะครับทำความสะอาดง่ายดูแลรักษาก็ง่ายนะครับ มีการติดตั้งสครับเพจกันรอยนะครับหรือเรียกว่าเป็นกาบบันไดด้านข้างนะครับสี โครเมียมเลยนะครับ ยาว ตรงรุ่น คันนี้มีการติดตั้งเป็นกล้องมองหลังให้เลยนะครับ เวลาถอยก็จะมีตัว ภาพสีปรากฏที่หน้าจอนะครับพร้อมเส้นบอกระยะ ตัวกล้องก็จะถูกซ่อนในโลโก้ด้านท้ายนี้นะครับ เหมือนรุ่นท็อป Wildtrak เลย เป็นยังไงบ้างครับกับชุดแต่งที่ผมนำเสนอในวันนี้สนใจติดต่อหาผมได้เลยนะครับผมประสิทธิ์โปรโมชั่นฟอร์ดสุดคุ้มเบอร์โทร 099-626-5262 หรือจะเป็น ID Line PRASIT 0996265262 ช่องทาง YouTube นะครับโปรโมชั่นฟอร์ดสุดคุ้มยังไงสนใจติดต่อหาผมได้เลยนะครับท้ายนี้กดแชร์กดติดตามและกด Subscribe ผมด้วยนะครับวันนี้ขอบพระคุณครับสวัสดีครับ